สวัสดีค่ะทุกคนกลับมากับ channel ของแพรอีกแล้วนะคะ วันนี้แพรจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าถ้าคุณอยากที่จะติดมหาลัย top ๆอย่าง stanford เนี่ย คุณต้องทำยังไงนะคะอันนี้จากใจคนที่แพรติดตอนที่แพรสมัครเนาะแพรเป็นรุ่นปีที่ class of 2027 ก็คือแพรสมัครตอน 2023 ใช่ไหมคะแล้วแพรก็ติดทั้ง Stanford UPenn Wharton Berkeley อ๋อ Yale ค่ะ แล้วถามว่าแพรติดเพราะอะไรนะคะนี่คือแพรก็อยากจะมา break down หลักๆ เลยสาเหตุที่แพรติดเนาะตั้งแต่กิจกรรม ตั้งแต่ essays ตั้งแต่ recommendation letters ต่างๆนะคะว่ามัน bring together ได้ยังไงนะคะอ่ะอย่างแรกนะคะ ก็คือกิจกรรมเนาะแพรก็อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าแพรคิดว่าเด็กๆหลายๆ คนที่เตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยเช่น stanford เนี่ย กิจกรรมมันก็คล้ายๆกันนะคะทุกคน ทุกคนก็ทำแบบสำหรับอะไรเพื่อสังคมเนาะไปแบบ volunteer หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ แต่แพรคิดว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือคุณจะต้องมี leadership position นะคะคือคุณจะต้องเป็นผู้ก่อตั้งอะไรสักอย่าง เราเป็น director อะไรสักอย่างนะคะ เป็นแบบ position ที่สูงมากๆในองค์กรที่ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะแสดงว่าคุณเนี่ย take initiative แล้วแปลว่า impact ที่มันเกิดขึ้นกับองค์กรที่คุณได้ทำเนี่ย มันเป็นเพราะตัวคุณเอง อันนี้เป็น มันแบบช่วยแบบเรียกว่าอะไร verify ว่าคุณ make impact นะคะ